אנחנו צריכים להחזיר את תחושת הביטחון.
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูประกาศกร้าวว่ากำลังผลักดันแผนรุกคืบเข้าไปในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเพื่อขจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากให้ได้แม้ว่าความพยายามเจรจาแผนหยุดยิงรอบใหม่นั้นยังไม่บรรลุผลนายสุทินวรรณบวรนักข่าวการเมืองอาวุโสเจ้าของฉายานักข่าวสายโจรได้เขียนบทวิเคราะห์สงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสไว้ว่า ย่างเข้าเดือนที่ 5 ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาไปแล้วกว่า 30,000 คนแต่ยังไม่หนำใจเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีขวาสุดโต่งของอิสราเอลผู้ขู่ว่าหากฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันก่อนวันถือศีลอดจะส่งกำลังทหารบุกเมืองราฟาที่ชาวกาซาแออัดอยู่กว่าล้านคนขณะที่แหล่งข่าวในอิสราเอลระบุว่าการบุกราฟานั้นจะอ้างได้ว่าเนทันยาฮูยุ่งอยู่กับสงครามไม่มีเวลาขึ้นศาลเพื่อฟังการพิจารณาคดีที่เขาเป็นจำเลยคดีอาญาซึ่งล่าช้ามากว่า 3 ปีทั้งนี้ศาลสั่งให้นำคดีที่เนทันยาฮูเป็นจำเลยมาพิจารณาใหม่ในเดือนมีนาคม 2567 แต่ยังไม่กำหนดวันว่าเป็นวันไหน เมืองราฟาติดกับชายแดนอียิปต์ที่เป็นทางออกทางเดียวจากฉนวนกาซาที่อิสราเอลปิดล้อมมากว่า 50 ปีมีประชากรรวมทั้งผู้พลัดถิ่นแออัดอยู่ที่นั่นกว่าล้านคน โดยแหล่งข่าวกล่าวว่าการขู่จะบุกราฟาก่อนเริ่มรอมฎอนเป็นกลอุบายทวงเวลาให้การพิจารณาคดีล่าช้าออกไปอีกและยังสงสัยด้วยว่ากองทัพอิสราเอลจะบุกเมืองราฟาซึ่งอยู่ติดชายแดนอียิปต์ได้จริงหรือไม่เพราะอิสราเอลประกาศว่าจะอพยพพลเมืองกาซาในราฟากว่า1 ล้านคนออกไป รอมฎอนชาวมุสลิมทั่วโลกจะถือศีลอดประจำปีในช่วงเวลากลางวันของเดือนนี้ เราภาวนาว่าการบุกราฟาก่อนเดือนถือศีลอดเป็นแค่คำขู่แหล่งข่าวกล่าวและแจ้งว่ากองกำลังพิทักษ์อิสราเอลหรือ IDF อ้างว่าแกนนำฮามาสส่วนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองราฟาและอิสราเอลยังกล่าวหาว่าบุคลากรทางการแพทย์ในราฟาล้วนแต่เป็นคนของฮามาส อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านความมั่นคงเชื่อว่าอิสราเอลจะบุกราฟาเพื่อตามล่าแกนนำฮามาสนั้นผมคิดว่าอิสราเอลต้องบุกราฟาเพื่อล่าตัวฮามาสเชื่อว่าส่วนใหญ่อยู่ที่นั่นตั้งแต่สู้รบกันมาอิสราเอลยังจับตัวฮามาสไม่ได้สักคนและคิดว่าอิสราเอลคงใช้ขีปนาวุธเล็งไปที่แกนนำฮามาสซ่อนตัวอยู่ในราฟาแต่ก็ยากเพราะฮามาสอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินเวลานี้ทหารอิสราเอล2กองพลส่วนใหญ่ถอนตัวออกจากกาซาหันหน้าไปทำสงครามกับฮิชบุลเลาะห์ในเลบานอน ทหารอิสราเอลเหลืออยู่แค่2กองพันดังนั้นคิดว่าอิสราเอลคงใช้ขีปนาวุธเล็งไปที่เป้าหมายคนสำคัญของฮิซบุลเลาะห์การวิเคราะห์ของอาจารย์ปณิธานตรงกันกับข้อมูลของอดีตผู้สื่อข่าวสงครามจากเมืองไฮฟาทางเหนืออิสราเอลที่ว่าสงครามฮิซบุลเลาะห์รุนแรงกว่าการสู้รบกับฮามาสในกาซาจรวดและขีปนาวุธของฮิซบุลเลาะห์ยิงมาจากทางเหนือถี่มากขึ้นและผู้อพยพเพิ่มขึ้นอีก 150,000 คนออกจากใกล้ชายแดนเลบานอนเรากังวลมากว่าสงครามกับฮิซบุลเลาะห์จะขยายวงรุนแรงขึ้นและพวกเขาอาจยิงถล่มในเมืองใหญ่ด้วยขีปนาวุธเช่นไฮฟาและเทลอาวีฟซึ่งต่างกับฮามาสที่ไม่มีอาวุธพิสัยไกล ฮิซบุลเลาะห์มีอาวุธมีประสิทธิภาพสูงและพวกเขาเล็งเป้าหมายแม่นยำ อดีตผู้สื่อข่าวสงครามซึ่งมีวิลล่าอยู่ในเมืองไฮฟายังกล่าวเสริมด้วยว่าเราหวังว่าสงครามกับฮิซบุลเลาะห์ไม่เลวร้ายลงไป ฮิซบุลเลาะห์รู้ว่าหากพวกเขายิงถล่มเทลอาวีฟหรือเยรูซาเล็มอิสราเอลจะตอบโต้ด้วยการถล่มเบรุตซึ่งไม่เป็นผลดีทั้งสองฝ่าย แหล่งข่าวกล่าวด้วยว่าสงครามในกาซายังมีต่อไปเพราะอิสราเอลเชื่อว่าฮามาสซ่อนตัวอยู่ในราฟาและยิงจรวดใส่อิสราเอลทุกวันเข้าใจว่าฮามาสขาดแคลนอาวุธพิสัยไกลจรวดของพวกเขาถึงได้ตกเฉพาะตอนใต้ของอิสราเอลและวิเคราะห์ด้วยว่าอิสราเอลคงเชื่อว่าฮามาสขาดแคลนอาวุธมีประสิทธิภาพสูงจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะตามล่าฮามาสในราฟา แต่มันคงน่าเกลียดมากหากอิสราเอลบุกทำลายล้างราฟาในเดือนรอมฎอนทำให้สงครามยืดเยื้อออกไปเพื่อให้เนทันยาฮูไม่ต้องไปศาลฟังคำพิจารณาคดีคอร์รัปชันอย่างไรก็ตามอาจารย์ปณิธานยังเชื่อว่าเนทันยาฮูให้ความสำคัญกับการจับตัวแกนนำฮามาสมากกว่าการต่อสู้คดีคอร์รัปชันในศาลจะเห็นว่าอิสราเอลไม่ยอมรับเงื่อนไขการปล่อยตัวประกันอิสราเอลเชื่อว่าหากตกลงหยุดยิง6วันเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันตามเงื่อนไขฮามาสอาจใช้เวลานั้นหลบหนีออกมาพร้อมกับตัวประกันฝ่ายฮามาสเองก็เชื่อว่าปล่อยตัวประกันหรือไม่อิสราเอลก็บุกราฟาอยู่ดีสรุปแล้วว่า สงครามล้างผลาญต้องดำเนินต่อไปตราบใดที่คู่สงครามไม่ได้ประโยชน์ตามที่ตนเองต้องการ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ